นะคลิปนี้พามาดูพี่ท็อปครับ พี่ท็อปใส่
มาพี่ท็อปใช้ครับ
ลังเครื่องมือ
มาพี่ท็อปใช้ครับ
<laughs> มาให้พี่ท็อปใช้งานครับวันนี้
มาครับ
ทำเองเลยครับ ไม่ต้องจ้าง <laughs>
อ่าก็ถือใจ
จ้างก็ไม่ถึกใจ
ยังหู
<laughs> เฮ้ย
ไอ้ผีกระดูกมัน
นี่ครับ บรรยากาศครับ
สาม
นี่ก็เพิ่งใส่ถังน้ำมันไปครับ ถังน้ำมันมีเนียมครับ เพิ่งใส่เสร็จครับเมื่อกี้เมื่อกี้
ก็มีขาขายหลายบาท
กล่องอันนี้ขายอยู่หน้าร้านนี่โอ้สี่ห้าพันไปเลยเนี่ย พี่ท็อปได้มาแต่เนี่ย
เป็นคงน้อย
อ๋อได้มาแต่เชียงกงนะครับเชียงกงวังน้อย เอามันหมุนตาม ตรงนี้หมุนตาม
นี่มาเลย แล้วก็ให้ออกมาประมาณ เล็กวัด
มาใส่ลังเครื่องมือเจ้าเบนเทน นะครับคลิปนี้
อย่างนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ดูสิ
เอาเอาบ่
เดี๋ยวกันไป ไม่ได้ของ
ที่ออกไปสีซะบ่แห้งบาง อันนี้เป็นกล่องสแตนเลสครับ
อืมนี่ครับ เอาเนี่ยไม่ได้ทำแบบ
เขาเรียม มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเนาะ <laughs> ฐาน
เรียกยังไง
ไอ้ตีนมันมันมันออกอะไรก่อนนะเอาเลย
ได้หมดแล้ว แล้วก็อยู่ในห้องมันเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ถังมิเนียม นะครับถอดถังเดิมบอกนะครับนู่นวางอยู่ตรงนู้น นะครับ ถังเดิมไป มันรั่วใช่ไหมพี่ท็อป มันหัวแต่
มันหาที่รั่วไม่ได้แต่มันซึม
โอ
อย่างมันเป็น้หัวขางทาง
ถังเดิมหาที่รั่วไม่ได้ครับ เงาตาแตกเลย
เอาทิ้งหัวเลยครับ
นี่ว่าจะมาใส่รูนี้ครับพี่น้องเนี่ย รูตรงนี้แหละนะโอ้เห็นไหมย้อนแสงเนี่ยว่าจะมาใส่รูนี้ครับสองรูนี่แหละ เลขออกตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวไป
วันนี้บ่ายสามจะสี่โมงโอ้ยเหลืออีกสิบนาทีหวยออกครับพี่น้อง เหลืออีกสิบนาที วันนี้ใครจะเป็นเศรษฐี
ล้อเสียบดังเลย ไปเห็นห้องอะไรก่อนเดี๋ยว
ถอดออกอะไรกันเหรอ
เขาเลยผ่านเลยเอาเลี้ยงก็ผ่านเลยเออตัดมาเลย วัดวัดตัดมา
อะไรไอ้ฉากก็ดี
ซ้ำกันเลยทาง ซ้ำกันกับอันแรกที่ตัดมา
ลูกมือ ลูกมือช่างท็อปก็จะมีพี่เต้ครับแล้วก็ผมนี่แหละ
ยี่หก
นี่
เออเดี๋ยวขาดอยู่เรื่องหาน้ำมันเลย ต้องหามันขาดอยู่
ดูท่อครับ
ยี่หาเก้า
ใครจะว่ามีเหล็กสากอยู่แล้วเนาะ
นี่ล่างนี้ไกล
<laughs>
หลายก็สารับอยู่นี่ ไม่ให้ได้ขาด แจ้งยอดสติกเกอร์ล่ะ
สติกเกอร์ญี่ปุ่นเนาะ
นี่สติกเกอร์เลยแพง
อืมนี่
เดี๋ยวนี่ มันแพง
ถึงจะ ถึงถึงมันสีหลอกว่ะก็บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องสีกนะ แพงเพราะสติกเกอร์ครับสติกเกอร์เก่านอก
เจ๊เจ๊ยกหางเจ๊ มันเอียง วางลงในเหล็กอ่ะ อะไร แน่นนะ เอาไปลูกมัน
ใบก็ยังใบมันสะท้านมือน่ะคือยังใบมันบินใส่หมองนึงน่ะ
เออไม่บาด
<laughs> มีประสบการณ์แล้วนะครับ
เรียนก็ไม่ได้
ใบ หินเจียนะครับแตกแตกบินบินข้างหนึ่งแล้วก็ตัดไป แล้วก็แตกใส่ขาครับใส่กางเกงขาสั้น
นี่จะใครหำบ่ขาด
<laughs>
ศูนย์พันเลยเหรอ
ศูนย์พันแล้ว <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ขอแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครอยากรู้ว่าติดตั้งยังไงก็ไปดูที่ช่องที่ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซได้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ยกขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะทำไอ้ กรอบมันนะครับ อ่ะ ที่สำคัญครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องลิฟสายมันครับพี่น้อง